สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆวันนี้นาจะพามายำแซลมอนกุ้งสดเด้อวันนี้จวดๆกันเลยทีเดียววันนี้วันหยุดนา เราวันนี้เราจะมาโชว์ ยำ นาเพิ่งไปซื้อ อะไรอะที่ปั่นพริกมา ใช้แรง
อัตโนมือ
อัตโนมือเอาใช้แรงผู้ชาย <laughs> ว้า
โอ้มันก็แจ๋วอยู่ด้วย โอ้มันดึงยากใช่ป่ะ
โชนเพื่อนหน่อยโชนเพื่อนหน่อย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ตอกตากูซะหน่อย
นี่ครับ
นี่
พอแล้วพอแล้วละเอียดแล้วโอ้ละเอียดยิบเลยนะครับ
อุ้ยได้อยู่เด้เพื่อนๆ
ของเขาก็เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย
เพชรอาดลาดคือกันเหรอวะ นี่ได้อยู่เด้ สั่งมาจาก Lazada
เออมันก็ละเอียดอยู่ด้วยล่ะ
มันก็ได้อยู่
เออมันก็แจ๋วของเขาว่ะ
อ่ะใส่ไปก่อน มันก็จีโหดไปเพชรกินไม่ได้อีกน้ำปลาร้า
อะไร
ใส่มาลงไป จากน้อย น้ำปลา
มันใส่เยอะ
กูเขย่าเหมือนปลาร้าเถอะล่ะ <laughs> จี๊ดน้ำปลาหน่อยนึงบักผงนัวผงนัวอยู่ใส่
ละเอียด
ผงชูรสใส่หลายอร่อยหลายใส่
มะนาว
ก็ น้ำเคี่ยวที่นาเคี่ยวเองเด้อ บีบมะนาวลงไป มะนาวสอง
ไม่เก่งมีเสียตลอด ไม่ใช่แน่
ที่จริงอ่ะใส่หอมเลยค่ะหอมแขกเลยค่ะ
เจ็บปะล่ะ
ใส่หลายอร่อยหลายเหมือนกันคือกัน คือชอบกินหอมเด้อเพื่อนๆมันอาจจะอยู่เยอะเอิกเลิกไปหน่อยนึง เดี๋ยวเราไปจ้าจานกันเลยจ้า จ้าจานเซตแล้วบัดทีนี้ เรามาราดน้ำจิ้มกันเลยอันนี้นาสั่งพี่ ขันติอะค่ะ3 ห่อ 100เอ้ย3 ห่อ3 ห่อ3 ห่อ300ส่งฟรีถ้าเรา มาโต๊ะห่อละ100ใช่ไหมที่จริงอะเสียค่าส่ง60แต่นี่เราสั่ง3 ห่อ ไม่เสียค่าส่งนาสั่งมา3 ห่อเด้อ อร่อยของเขาค่ะน้ำจิ้มเขาก็จะมีน้ำจิ้มแถมเด้อ นี่น้ำจิ้มแถม วันนี้ไว้จิ้มแยก
ตั้งนี่
นู่นแหละตั้งนี่แหละ เราจ้าจานเสร็จแล้วเรามาราดกันเลยจ้านัวๆน้ำยำน่ะ สุดเจ๋งไหนลองชิม แซลมอนยั่วๆจ้า นาอาจจะชอบหอมแขก เยอะเด้อ คือชอบกิน เลยใส่เยอะ
ใส่ให้หมดเลย หอมแขก กินแล้วมันโล่งดี
แล้วก็มะระขี้นก แรดิช สายบัว แล้วก็ ข้าวโพดอ่อนต้มลวกแล้วก็เห็ด มาเรามากินเลยมาเพื่อนๆเอาสาหร่ายออกแล้วมัน
เปรี้ยวปากแล้ว
น้ำมัน <laughs> ออกไหม ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้นาดาเด้อ มาเรามากินกันเลย อ่ะ เถิบมา นี่แหละปัญหาคือนั่งพิษทาง
กินได้เหมือนกันข้างขวาใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่ยินหาข้างซ้าย
กุ้งครับเพื่อนๆกุ้งสด
เสียของเลยนะเอามาใส่กับน้ำยำ
ก็อร่อยอยู่แจ๋ว
เดี๋ยวลองน้ำจิ้มเขา ได้อยู่ได้เลย ความที่นาไม่รู้ โหดหมดเลย ความลำบากที่นาเก็บมากระถินเมื่อวานนี้กินไปแล้ว อันนี้คือเหลือ กุ้งสด
แซลมอน
ตักน้ำราดหน่อยจ้าเอา ตักน้ำราดหน่อย
แซลมอนครับเพื่อนๆ ขอมอบคำนี้ให้กับเพื่อนๆ ทุกๆคน
อื้อหือ
ข้าวโพดอ่อน
แซ่บ
แซ่บ
สดน้ำสาหร่ายออกความที่ไม่รู้ หอม แรดิส มาละ
โอ้ข้าวโพดอร่อย คิดถึงน้ำพริกเลยแบบนี้
ขมมันลำ สีมันอาจจะสะท้อนเด้อเพื่อนๆไฟ
แสงไฟ
ข้าวโพดอ่อน หวาน ถึงกันถึงดุน
กินได้แทนนี้
อ่อน
หอม
แซลมอน
อร่อยนะ
พอเจอน้ำบาร่าไป
เข้ากันกึบเลย
เข้ากันกึบเลย
มันเป็นของน้ำจิ้มไอ้นี่นะสาหร่าย
ขอมอบให้กับเพื่อนๆนะจ๊ะ
สาหร่ายยั่วๆครับ
กระถิน แรดิช
ข้าวโพดอ่อน มาครับเพื่อนๆมา ตึม แจ๋ว
สุดจริง
สายบัว ตอนนี้หัวหอมก็ได้หมดไปแล้วนะครับ
มะระแก่โพด
แซลมอน ลงเรือเนี่ย
แซลมอนลงเรือ เอาสาหร่าย ขอมอบให้กับเพื่อนๆนะจ๊ะ พักเบรกครึ่งลำ พอ
ยังไม่ได้ลองกินเห็ดเลย อร่อยไหม
แหลนลงถงเลยแหละ แซลมอนยั่วๆจ้า
อืม
เพชรแท้ๆ ตุ้ยไปเลยจ้า แสบท้องบึ้งบึ้ง
ข้าวโพดรุ่นนี้
ลืมมานี่
แซ่บว่ะ อร่อย สุดยอด
อันนี้ทำอะไรจอดเรือท่าเนี่ย
อืม
หมอยเหมยกินไปเบิร์ดเบิร์ดแหละ
ใช่
เออ
แซ่บ
หมูหยองหมูยอ
เม็ดดี้เขาสดดีนะกรอบ หวานได้หมด
มา ขม กินไม่พูดไม่จาเลย ฟิน
นะ กรอบดีจัง ไข่บัว
สายบัวเหลือบกลาง
ขับวินอยู่ยังไม่มา
สะดุ้งเฮือกแล้วอะ พ่อชื่อสายบัว นามสกุลเหลือบกลาง <laughs> พรุ่งนี้ นาจะตื่นเช้าไปวิ่งวินแล้วเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป วิ่งวินนำกัน เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูหน้าวินนา เราไปหาซื้อ อะไรนะปาตั้งโกน้ำเต้าหู้กินกัน 5:30
เช้าๆต้องน้ำขิง ไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย
ปังก็ชอบน้ำขิง อันนี้ดุนใหญ่เหลือไว้ใคร ไม่รู้เด็ มาจ้าเพื่อนๆดุนใหญ่นาอยากลองเฉยๆเห็นน้องโมนะไหม น้องโมน้องนิวน่ะชอบกินแบบว่าตอนใหญ่ๆอย่างงี้น่ะ อยากรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน
เป็นไงแซ่บไหมตัว
อ่ะลอง
ลองก็ลองมาตรง
สูตรเจ๋ง มันตุ้ยตุ้ยตุ้ยเถอะ หวาน หวานเจี๊ยบ สดน้ำหน่อย มันเข้ากับ แบบนี้เนาะ
ใช่
ข้าวโพดอ่อนอย่างแซ่บอ่ะ นาไปแมคโครมาวันนี้ ซื้อแซลมอน อันเนี้ยนะ ข้าวโพดอ่อน อย่างแซ่บ กินทั้งดุนเลยอ่ะ
หมดเหมือนกันนะน้ำอ่ะ มาเพื่อนๆมา
แซ่บเถอะวะ คลิปที่แล้วไปปีนเก็บกระถิน หัวแทบทิ่ม ใจมันรักให้ทำยังไง
ดีไม่หล่นนะ สูงไม่สูง
กำแพงฝั่งที่ โผล่ไปทางนู่นอ่ะ ยังลึกเลยเดี๋ยว ฝั่งที่นาทำงานไม่ค่อยลึก
ฝั่งหลังร้านนะ
ฝั่งหลังล้านอ่ะยังลึก แล้วต้นกระถินมันแข็งอะนะเวลาเราดึงมาแล้วมันดึงตัวเราไปเงี้ยแหละ
ดึงกลับได้เลย
หัวจะทิ่ม เกือบไปแล้ว ดู แซ่บอ่ะ
ให้อะ แจ๋วอะ แซลมอน
ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แซลมอนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
กุ้งสดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยจะพูดต่อกับตัวเอง คำสุดท้ายแล้วไม่ไหวแล้ว สุดจริง
ใช่
กระดิ่งแมว กินได้ทั้งดุนเลยเด้อเพื่อนๆ
สดเย็นหยดสุดท้าย
เบิร์ดโคโล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อจ้ายังไงก็เป็นกำลังใจให้นาต่อๆไปเด้อจะได้
แล้วก็ขอกดติดตามกันเยอะๆครับ
ยังไงก็กดติดตามกันเยอะๆเด้อเป็นเพื่อนกันไปนานๆเลยเด้อ นั้นนาขอลาเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย